ค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกับครูการอีกเช่นเคยนะคะในรายวิชาสังคมศึกษานะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะเราก็ยังจะมาต่อกันในเรื่องของอริยสัจสี่นะคะแต่จะเป็นหัวข้อสุดท้ายนะคะนั่นก็คือมรรคนะคะซึ่งมรรคนะคะก็คือธรรมที่ควรเจริญนะคะเนื้อหาสาระจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นะคะเรามาดูกันนะคะในเรื่องของอริยสัจสี่นะคะในหัวข้อมรรคนะคะหรือธรรมที่ควรเจริญนะคะซึ่งในหลักธรรมที่พระพุทธเจ้านะคะได้ทรงแสดงแล้วก็สรุปลงในมรรคนะคะก็จะมีหลายเรื่องหลายหัวข้อด้วยกันนะคะแต่เรื่องที่เราจะเรียนกันนี้นะคะก็จะมีในเรื่องของกรรมฐาน2นะคะไตรสิกขาโกศล3ประธาน4และมงคล38นะคะตัวมงคล38นี้ชื่อก็บอกอยู่ใช่ไหมคะว่าเป็นมงคล38ดังนั้นนะคะก็จะมีทั้งหมด38ข้อนะคะแต่เรานะคะจะเรียนกันอยู่แค่3ข้อนะคะก็คือการไม่คบคนพาลการคบบัณฑิตและก็บูชาบุคคลที่ควรบูชานะคะเดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันเลยนะคะในเรื่องของกรรมฐาน2นะคะก่อนอื่นเราก็ต้องมารู้ความหมายของกรรมฐานกันก่อนถูกไหมคะ กรรมฐานคืออะไรนะคะกรรมฐานนะคะก็คืออุบายนะคะหรือวิธีการฝึกอบรมจิตนะคะให้เกิดความสงบนะคะแล้วก็เกิดปัญญาซึ่งมีอยู่2วิธีด้วยกันนะคะวิธีที่1ก็คือสมถกรรมฐานนะคะสมถกรรมฐานคืออะไรนะคะก็คืออุบายหรือวิธีการทำให้ใจนะคะทำใจให้สงบนะคะปราศจากสิ่งที่ทำให้เกิดความเศร้าหมองขุ่นมัวต่างๆนะคะเป็นสิ่งที่ทำใจให้เศร้าหมองขุ่นมัวนี้นะคะเขาจะเรียกว่านิวรณ์นะคะซึ่งเป็นสิ่งที่กั้นจิตใจนะคะไม่ให้บรรลุคุณความดีหรือแสดงความรู้และความสามารถออกมาได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะคะซึ่งนิวรณ์นี้นะคะก็จะมีอยู่ด้วยกัน5ประการนะคะหรือที่เราเรียกกันว่านิวรณ์5นะคะเดี๋ยวครูจะขอเสริมตรงนี้หน่อยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะนิวรณ์5นะคะก็จะประกอบไปด้วย1กามฉันทะนะคะ กามฉันทะนะคะก็คือ ความพอใจในกามนะคะหรือความใฝ่ฝันถึงสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจนะคะ2พยาบาทนะคะพยาบาทก็คือความคิดร้ายอาฆาตต้องการแก้แค้นแล้วก็ความคิดพยาบาทหรือคิดที่จะทำร้ายคนหรือสัตว์ที่ตนนั้นมีความโกรธนะคะ3 ถีนมิทธะนะคะก็คือ ความง่วงเหงาหานอน การเสื่องซึมหงอยเหงาเหนื่อยหน่ายหดหู่ท้อถอยต่างๆ หรือหมดกำลังหมดแรงที่จะทำงานจะเรียนหนังสือหรือ ทำในหน้าที่การงานของตัวเองนะคะ 4. อุทธัจจกุกุจจะนะคะ ก็คือความฟุ้งซ่านนะคะ ความคิดที่สายไปสายมานะคะ ทั้งที่เรื่องที่มันผ่านไปแล้วหรือเรื่องที่กำลังเกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งเรื่องที่มันยังไม่เกิดนะคะ จนทำให้เรานั้นไม่สามารถที่จะจับต้นชนปลายถูกนะคะ ก็จะทำให้เป็นสภาพจิตที่เกิดความสูญเสียความสงบนั่นเองนะคะ และ 5. วิจิกิจฉานะคะ ก็คือความเคลือบแคลง ความสงสัย ความไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจ เกิดความลังเล รวมไปถึงตัดสินใจไม่ได้ต่อเรื่องที่ตัวเองนั้นนำมาคิดหรือกำลังประสบพบเจออยู่นั่นเองนะคะ ซึ่งนิวรณ์เหล่านี้นะคะ ก็เป็นเหมือนกับสนิม เป็นเหมือนกับตะกอนหรือฝุ่นละอองหรือ ผงเล็กๆนะคะ ที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่ใดเนี่ย ก็จะทำให้ที่นั่นนะคะ เกิดความสกปรกนะคะ ไม่พร้อมที่จะใช้ประโยชน์ได้ตามที่ต้องการนะคะ เมื่อทั้งหมดนี้นะคะ มันมาเกิดขึ้นที่ใจถูกไหมคะ มันก็ทำให้เรานั้นเกิดความขุ่นมัวนะคะ ไม่สามารถที่จะ ดำรงไปได้ด้วยความสงบสุขนั่นเองนะคะ 2นะคะ วิธีที่2นะคะ ของกรรมฐานนะคะ ก็คือ วิปัสสนากรรมฐานนะคะ วิปัสสนากรรมฐานนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของอุบายหรือวิธีการนะคะ ที่ฝึกอบรมนะคะ ให้เกิดปัญญานะคะ ความเห็นที่ชัดเจนตรงกับความเป็นจริงนะคะ ก็อย่างเช่นการใช้ปัญญาพิจารณานะคะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ ให้เกิดความรู้นะคะ เห็นตามความเป็นจริงนะคะ จนสามารถนะคะ ลดหรือปล่อยวางสิ่งนั้นๆไปได้นะคะ ซึ่ง อันนี้นะคะ ก็จะมีในเรื่องของการตามสมควรนะคะ ตามในเรื่องของกรณีต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความอยาก ความถือตัวนะคะ และความดื้อรั้นเนี่ย ก็จะทำให้สิ่งเหล่านี้นั้นเกิดความลดลงนะคะ โดยที่มีเป้าหมายที่จะสามารถ ดับหรือระงับกิเลสได้นั่นเองนะคะ แต่โดยทั่วๆไปแล้วนะคะ ก็ขอเพียงแค่เราเนี่ยสามารถลดความอยากนะคะ ลดความถือตัวรวมไปถึงความดื้อรั้นลงนะคะ ก็คือการที่เรานั้นไม่ต้องไปทำความชั่วนะคะ ก็ถือว่าได้วิปัสสนาในระดับขั้นที่1แล้วนะคะ มาดูนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสมถกรรมฐานและก็วิปัสสนากรรมฐานนะคะ เรามาดูนะคะ สมถกรรมฐานนะคะ จะมุ่งให้จิตสงบจากนิวรณ์นะคะ นิวรณ์คืออะไรนิวรณ์ก็คือเป็นเครื่องกั้นนะคะทำให้จิตนั้นไม่สงบนะคะ ดังนั้นนะคะ สมถกรรมฐานนะคะ ก็จะมุ่งให้จิตนั้นเกิดความสงบจากนิวรณ์นะคะ ส่วนวิปัสสนากรรมฐานนะคะ จะมุ่งให้จิตนั้นเกิดความรู้นะคะ จนสามารถกำจัดความหลงผิดไปได้นั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อจิตเกิดความสงบนะคะ ก็จะทำให้เกิดความรู้แล้วก็เห็นความเป็นจริงนะคะ ที่เกิดขึ้นแล้วก็เมื่อจิตนั้นมีความรู้นะคะ จึงจะสามารถทำให้ความสงบนั้นเพิ่มขึ้นได้นะคะ อันนี้นะคะก็เท่ากับว่าทั้งสมถกรรมฐานและก็วิปัสสนากรรมฐานนั้นนะคะ จะต้องมีความอิงอาศัยกันนั่นเอง นะคะเรามาดูในหัวข้อไตรสิกขานะคะ ไตรสิกขานะคะก็คือ ในทางพระพุทธศาสนานะคะ ก็จะเป็นศาสนาที่ส่งเสริมให้เราทุกคนนะคะได้ศึกษาค้นคว้านะคะด้วยตัวเอง ซึ่งการศึกษาตามหลักพระพุทธศาสนานะคะ ก็ไม่ได้เป็นการศึกษาที่จะสอนให้คนนั้นมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดเพียงอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้สอนให้เป็นคนเก่งเพียงอย่างเดียว แต่ว่าจะสอนนะคะให้คนนะคะมีคุณธรรมมีคุณความดีงามนะคะ เพื่อเป็นคนดีอีกด้วยนะคะเรามาดูนะคะความหมายของไตรสิกขากันนะคะ ไตรสิกขานะคะหมายถึงข้อปฏิบัติที่เป็นหลักสำหรับศึกษานะคะ ก็คือฝึกหัดอบรมกาย วาจาจิตใจและปัญญานะคะ ให้ ยิ่งขึ้นไปจนสามารถบรรลุจุดหมายสูงสุด นั่นก็คือพระนิพพานนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน 3 ประการนะคะ อันนี้ทริคการจำง่ายๆเลยนะคะ ก็คือไตรสิกขา ไตรแปลว่า 3 นะคะ ดังนั้นไตรสิกขาก็จะต้องมีอยู่ 3 ประการ ถูกไหมคะ3 ประการนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 1 อธิศีลสิกขานะคะ ก็คือการฝึกฝนอบรมจิตอบรมในเรื่องของศีลนะคะ อธิศีลใช่ไหมคะ นักเรียนเห็นคำว่าศีลใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของศีลถูกไหมคะ 2 อธิจิตตสิกขานะคะ จิตตะแสดงว่าเป็นเรื่องของจิตใจนะคะ ดังนั้นอธิจิตตสิกขาก็คือการฝึกอบรมในเรื่องของจิตใจนะคะ และ 3 อธิปัญญาสิกขานะคะ อันนี้ก็มีคำว่าปัญญาถูกไหมคะ ดังนั้นอธิปัญญาสิกขาก็คือการฝึกอบรมในเรื่องของปัญญานะคะ ดังนั้นจำง่ายๆเลยนะคะ ไตรสิกขาก็ประกอบไปด้วยศีล สมาธิและปัญญานั่นเองค่ะ เรามาดูอธิศีลสิกขานะคะ อันนี้ครูการก็ได้มาขยายความนะคะ แต่ละ ประการของไตรสิกขานะคะว่าหมายถึงอะไรกันบ้างนะคะอธิศีลสิกขานะคะก็คือการฝึกอบรมในเรื่องของศีลถูกไหมคะนั่นก็คือการฝึกอบรมกายและวาจาให้เรียบร้อยนะคะซึ่งศีลนะคะก็จะมีอยู่หลายประเภทด้วยกันนะคะอันแรกเลยก็คือศีล5นะคะศีล5เนี่ยเราคุ้นเคยกันอยู่แล้วแน่นอนถูกไหมคะเวลาเราเข้าวัดทำบุญถูกไหมคะเวลาเราไปวัดทำบุญถวายสังฆทานอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะได้อาราธนาศีล5ถูกไหมซึ่งศีล5และศีล8นี้นะคะก็จะเป็นศีลสำหรับชาวบ้านทั่วไปนะคะ2ศีล10ศีล10ก็จะเป็นสำหรับสามเณรนะคะและก็ศีล227ข้อก็จะเป็นสำหรับพระสงฆ์นั่นเองนะคะซึ่งก็จะเป็นการนะคะฝึกฝนแล้วก็ปฏิบัติตนให้มีความสงบเรียบร้อยทางกายและก็ทางวาจาถูกไหม ซึ่งจะสามารถกำจัดในเรื่องของกิเลสได้นะคะแล้วก็จะเป็นการบำเพ็ญอริยมรรค3ประการด้วยกันนะคะนั่นก็คือสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะและก็สัมมาอาชีวะนั่นเองค่ะ ศีล5นะคะซึ่งเป็นศีลที่เรานั้นคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะซึ่งศีล5นะคะจะต้องปฏิบัติควบคู่กันไปกับธรรม5ประการนะคะประกอบไปด้วยศีลข้อที่1การไม่ฆ่าสัตว์นะคะก็ต้องปฏิบัติควบคู่ไปกับการ ธรรมข้อที่1นะคะก็คือความมีเมตตากรุณานะคะศีลข้อที่2ไม่ลักทรัพย์นะคะก็ปฏิบัติควบคู่ไปกับธรรมข้อ2ก็คือมีสัมมาอาชีวะนะคะอันนี้ก็คือการประกอบอาชีพชอบนะคะ3ศีลข้อที่3ถูกไหมคะก็จะเป็นการไม่ประพฤติผิดในกามนะคะอันนี้ก็จะปฏิบัติควบคู่กับธรรมข้อที่3ก็คือยินดีในคู่ครองของตนนะคะ ศีลข้อที่4นะคะไม่พูดเท็จนะคะอันนี้ก็จะปฏิบัติควบคู่ไปกับธรรมข้อที่4นะคะก็คือมีสัจจะนะคะ และ5นะคะศีลข้อที่5ก็คือการไม่ดื่มสุราและของมึนเมานะคะอันนี้ก็ต้องปฏิบัติควบคู่ไปกับธรรมข้อที่5นะคะก็คือมีสติสัมปชัญญะนั่นเองค่ะ มานะคะเรามาดูนะคะอธิจิตตสิกขานะคะอธิจิตตสิกขานี้นะคะก็คือการฝึกฝนอบรมจิตใจให้เป็นสมาธินะคะซึ่งในการฝึกฝนอบรมจิตใจเรานั้นนะคะก็จะมีหลายแบบด้วยกันนะคะอย่างเช่นการระลึกถึงพุทธคุณธรรมคุณและสังฆคุณนะคะคุณของพระพุทธพระธรรมและก็พระสงฆ์นะคะการกำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะคะซึ่งการกำหนดลมหายใจเข้าออกนี้นะคะเขาก็จะเรียกว่าอานาปานสตินะคะและซึ่งเป็นการฝึกฝนอบรมจิตใจนะคะให้มั่นคงนะคะมีสมาธินะคะสามารถกำจัดกิเลสได้ในระดับปานกลางอย่างกลางนะคะ แล้วก็เป็นการบำเพ็ญจิตนะคะให้ขึ้นเป็นสมาธิในอริยมรรค2ประการด้วยกันนะคะนั่นก็คือสัมมาวายามะและสัมมาสติค่ะ นะคะต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของอธิปัญญาสิกขานะคะก็คือจะเป็นการฝึกฝนนะคะอบรมในเรื่องของปัญญานะคะนั่นก็คือการฝึกอบรมให้เกิดความรอบรู้ในเรื่องของโลกและชีวิตนะคะสามารถแยกแยะเหตุผลต่างๆความดีความชั่วคุณโทษประโยชน์แล้วก็ไม่ใช่ประโยชน์ได้นะคะซึ่งปัญญาบางครั้งเนี่ยเราก็จะเรียกว่าสติปัญญานะคะก็จะแบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกันนะคะ1ก็คือสตมยปัญญานะคะอันนี้ก็จะเป็นปัญญาที่เกิดจากการฟังการอ่านหรือการศึกษาเล่าเรียนนะคะ2จินตามยปัญญานะคะอันนี้ก็จะเป็นปัญญาที่เกิดจากการคิดนะคะการพิจารณาเรื่องที่รับรู้จากแหล่งต่างๆนะคะเมื่อเรารู้เรื่องจากแหล่งต่างๆมาแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะนำมาวิเคราะห์รวบรวมเป็นความรู้ใหม่นะคะและ3ภาวนามยปัญญาค่ะอันนี้ก็จะเกิดจากการปฏิบัติหรือลงมือกระทำนะคะจนเกิดเป็นประสบการณ์โดยตรงนั่นเองค่ะ ซึ่งการอบรมตนนะคะให้เกิดปัญญาอย่างแจ่มแจ้งหรือก็สามารถกำจัดกิเลสได้อย่างละเอียดนี้นะคะก็จะเป็นการบำเพ็ญปัญญาให้สมบูรณ์ในอริยมรรค2ประการนั่นก็คือสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะค่ะ เรามาดูโกศล3นะคะโกศล3นะคะก็หมายถึงความฉลาดนะคะความรอบรู้ความเชี่ยวชาญนะคะก็จะมีอยู่ด้วยกัน3ประการนะคะนั่นก็คือ 1. อายโกศลนะคะอายโกศลก็คือความรอบรู้หรือหนทางหรือเหตุแห่งความเจริญก้าวหน้านะคะความเจริญก้าวหน้าของชีวิตนั้นนะคะก็เป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นปรารถนาแน่นอนอยู่แล้วถูกไหมคะและความเจริญก้าวหน้านั้นนะคะก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นเพราะโชคชะตาเพียงอย่างเดียวหรืออิทธิพลของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแต่จะขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าพระพุทธศาสนานะคะก็ได้มีการวางในเรื่องของแนวทางปฏิบัติเพื่อที่จะนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้าไว้4อย่างด้วยกันนะคะหรือที่เราเรียกกันว่าจักร4นะคะก็จะประกอบไปด้วยการอยู่ในสถานที่ที่มีสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะการคบหาคนดีการดำรงตนตั้งมั่นอยู่ในคุณงานความดีนะคะแล้วก็การกระทำความดีนะคะให้พร้อมไว้ก่อนนะคะ 2นะคะก็คืออปายโกศลนะคะอปายโกศลก็คือความรอบรู้นะคะหรือหนทางหรือเหตุแห่งความเสื่อมนะคะซึ่งในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยจะต้องประสบกับสิ่งที่เป็นหนทางหรือเหตุแห่งความเสื่อมอยู่ตลอดเวลาแน่นอนถูกต้องใช่ไหมคะซึ่งคนที่ฉลาดเนี่ยก็จะไม่เลือกไม่ไปเกลือกกลัวหรือไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับหนทางเหล่านั้นนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีแต่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นพังพินาศถูกไหม ดังนั้นนะคะการหาความเจริญก้าวหน้าให้กับตนเองและครอบครัวเนี่ยก็หาไม่ได้จากสิ่งนี้แน่นอนนะคะ และ3นะคะก็คือ อุปายโกศลนะคะอุปายโกศลนะคะก็คือความรอบรู้หรือวิธีแก้ไขเหตุการณ์และก็สิ่งวิธีนะคะที่ทำให้เกิดความสำเร็จนะคะทั้งในการป้องกันความเสื่อมและก็ในเรื่องของการสร้างความเจริญนะคะซึ่งเรานะคะแม้ว่าเราเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าอะไรคือหนทางแห่งความเจริญก้าวหน้าถูกไหมคะอะไรคือหนทางแห่งความเสื่อมแต่หากเราไม่รู้วิธีสร้างความเจริญแล้วก็ไม่รู้วิธีป้องกันความเสื่อมเนี้ยนะคะ รวมทั้งไม่ลงมือปฏิบัตินะคะก็ยากที่จะประสบกับความเจริญก้าวหน้านะคะ อย่างตัวอย่างเช่นนะคะเรารู้ว่าการเป็นนักเลงสุราและยาเสพติดเนี่ยเป็นหนทางแห่งความเสื่อมแน่นอนนะคะแต่ถ้าเราไม่รู้วิธีแก้ไขนะคะไม่รู้วิธีป้องกันตนเองจากสิ่งเหล่านี้เนี่ยโอกาสที่เราจะติดสุราหรือยาเสพติดก็ยังมีได้ถูกไหมคะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุอะไรก็ตามนะคะ เพราะสาเหตุนี้แหละนะคะเราถึงต้องรู้วิธีการแก้ไขและวิธีป้องกันหรือหลีกเลี่ยงตนเองจากสุราหรือสิ่งเสพติดเหล่านี้นะคะเรานะคะจึงจะได้ชื่อว่าฉลาดในอุบายนะคะชีวิตของเราก็จะพบเจอแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้านั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูประธาน4นะคะประธาน4คืออะไรนะคะประธาน4นะคะก็หมายถึงความเพียรพยายามนะคะก็จะมีอยู่ด้วยกัน4ประการนะคะได้แก่1นะคะสังวรประธานนะคะอันนี้ก็จะเป็นเพียรระวังยับยั้งความชั่วที่ยังไม่เกิดไม่ให้มันเกิดขึ้นนะคะอันนี้นะคะก็หมายถึงการพยายามระวังไม่ให้ทำความชั่วไม่ว่าจะเป็นทางกายทางคำพูดหรือที่เรียกว่าการทางวาจาและก็ทางใจนะคะที่จะสร้างความเสียหายความทุกข์และก็ความเดือดร้อนให้กับตนเองและผู้อื่นรวมไปถึงสังคมนะคะดังนั้นการระวังตนเองไม่ให้ทำความชั่วก็จะมีหลายวิธีนะคะอย่างเช่นการควบคุมตนเองนะคะให้เป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งและก็คบเพื่อนที่ดีหลีกเลี่ยงอบายมุขนะคะ2ประหารประทานนะคะก็คือเพียรละความชั่วที่เกิดขึ้นแล้วให้หมดไปนะคะอันนี้นะคะก็จะหมายถึงพยายามละความชั่วที่ตนเองได้ทำไปแล้วถึงแม้ว่าเราทำมันไปแล้วถูกไหมคะดังนั้นนะคะเราก็พยายามละนะคะไม่ทำอีกเพื่อไม่ที่จะให้เรานั้นเนี่ยไปทำความชั่วนั้นซ้ำๆถูกไหม อย่างเช่น เราเคยพูดโกหกนะคะเคยลักขโมยของกลับบ้านนะคะแล้วก็กลับตัวกลับใจเสียใหม่นะคะก่อนที่อะไรอะไรมันจะสายเกินไปนะคะซึ่งการละความชั่วที่เกิดขึ้นแล้วให้หมดไปนะคะเราสามารถทำได้หลายวิธีนะคะอย่างเช่น การหลีกเลี่ยงการคบหาสมาคมกับคนพาลหรือเพื่อนที่ไม่ดีนะคะ การคบหาบัณฑิตหรือเพื่อนที่ดีนะคะ ต่อมาเรามาดูข้อที่3นะคะก็คือภาวนาประทานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเพียรสร้างความดีที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะหมายถึงในเรื่องของการสร้างคุณงามความดีต่างๆนะคะที่ยังไม่ได้ทำให้เกิดขึ้นกับตนเองนะคะ อย่างเช่นเราไม่เคยรักษาศีลนะคะ เมื่อถึงวันพระหรือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเราก็ไปรักษาศีลที่วัดบ้างตามโอกาสต่างๆ ตามความเหมาะสมนะคะ ข้อที่ 4 ก็คืออนุรักขณาประทานนะคะ อนุรักขณาประทานนะคะก็คือเพียรรักษาคุณความดีที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อมไปและทำให้เพิ่มมากขึ้นนะคะ อันนี้นะคะก็จะหมายถึงในเรื่องของการตั้งใจรักษาคุณงามความดีที่ตนเองนั้นได้ทำไว้ให้มีอยู่ต่อๆไปนะคะ ไม่ทอดทิ้งแล้วก็ไม่ปล่อยให้ความชั่วนั้นเข้ามาแทนที่นะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องหมั่นปลูกฝังคุณความดีนั้นๆ แล้วก็อื่นๆเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ อย่างเช่นเราเคยรักษาศีล5ถูกไหมคะ ดังนั้นเมื่อถ้ามีโอกาสนะคะอาจจะเพิ่มเป็นศีล8นะคะ หรือเคยรักษาศีลแต่เฉพาะวันพระเงี้ยต่อไปก็เพิ่มเป็นรักษาศีลทุกวันหรือรักษาศีลแบบวันเว้นวันอะไรประมาณนี้ ต่อมานะคะเรามาดูประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากความเพียรหรือประธาน4นะคะ เมื่อนะคะเรานะคะปฏิบัตินะคะความเพียรตามที่ครูการได้บอกมานั้นนะคะก็จะทำให้ เรานั้นนะคะไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถพึ่งพาตนเองได้มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมมากขึ้นมีความสุขและความเจริญก้าวหน้าในชีวิตนะคะรวมไปถึงการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนอื่นและสามารถอยู่กับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขอีกด้วยค่ะ นะคะในชั่วโมงนี้นะคะครูการก็ขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วเรามาต่อกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะในหัวข้อมรรคธรรมที่ควรเจริญนะคะแต่จะเป็นในเรื่องของมงคล38นะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะครูการก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ชื่อนามสกุลนะคะเพื่อเป็นการเช็คชื่อในการเข้าเรียนด้วยนะคะเพราะทุกคลิปทุกวิดีโอที่ครูการได้ลงไปนะคะและใต้คอมเมนต์ที่ครูการบอกให้เรานั้นเมนชื่อนามสกุลเนี่ยครูการคอยเช็คเวลาเรียนให้ตลอดนะคะอยากให้นักเรียนทุกคนรักษาสิทธิ์ตรงนี้ด้วยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ